มีนางฝักครับนางฝัก
อ๋อนางกวัก
นางกวัก
นางฝักนี่ก็จะมีที่พบก็จะมีเนื้อไม้แกะก็ใช้ไม้ลัก
โอ้
ครับ
อันนี้เนื้องาช้าง
โอ
อันนี้เป็นพิเศษ
้
คือเหมือนว่าต้องทำบุญเยอะๆมีสร้างคุณงามความดีเยอะหลวงพ่อ ก็คงจะให้ไปในสมัยนั้นนะครับ
งาช้างเลย
ใช่เป็นงาช้างจะแจกแม่ค้าทางเรือ
ครับ
แม่ค้าสมัยก่อนขายทางเรือหมด
<laughs> ทำมาหากิน
มีแล้วขายดิบขายดี
นี่แหละ
ร่ำรวยกันทุกคน
ถ้าจะขโมยก็ขโมยองค์นี้แหละ
โอ้ยถึงขั้นขโมยเลยเลยครับเซียนแท่งเรียกว่าเช่าหาบูชาดีกว่าไหมพี่พูดแบบเนี้ยพี่ๆเขาเสียวสันหลังยังไงไม่รู้อะนะ
ดูดิสวยครับ หลวงพ่อก็ได้ปลุกเสกเอาไว้ด้วยนะฮะ
ปลุกเสกไว้ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับไม่ใช่แค่ประหลัดขิกเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
โอ้สวยนางกวัก
มีหลากหลายมากเลย
เฮ้ยนางกวักสวย
สวย
หลวงพ่อทำหลายรูปแบบมากนะฮะ
และที่สำคัญคือลองพลิกด้านหลังดู
ครับ
ครับ
พลิกด้านหลังดูนะครับเนี่ยนะ
ทำไมพี่
คือจะคล้ายปลัดขิกเขาเรียกนางฝักหัวปลัดขิก
อ๋อ
เห็นไหมครับเห็นไหมลองดูตัวนู้นจะชัดเจนยิ่งกว่านี้
นี่ ใช่ถ้ายิ่งตัวใหญ่ยิ่งชัด
เห็น
ครับ
นี่
เหมือนผมงอนๆข้างหลังแต่ดูเหมือนประหลัด
ใช่เลยใช่เลย
เนี่ยครับ
ขิกอันนี้ราคาจับต้องได้เซนแท่งน่าจะมีไว้
รู้
ปัจจุบันนี้ถ้าเป็นงาช้างน่าจะเป็นหลักแสนนะครับ
ครับ
เป็นอะไรไปล่ะครับเซียนแท่งสนใจบูชาไปสักองค์สององค์ไหมล่ะครับผมของมันต้องมีนะครับ
ไม่ฮะเอาไม้
ถ้าไม้ก็ยังอยู่ใน
พี่กันเองนะ
หลักหมื่นครับหลักหมื่น
กันเองบอกผ่านแรงไหมเปล่า
เห็นว่ามีใคร เห็นว่ามีใครมาขอเช่า
ไม่มี
80,000 หรือ 70,000 ไม่ขายอ่ะ
ไม่
ครับ
นางกวักเนี่ย
จบนะจบไม่ได้นะจบไม่ลงไม่มีของ
ครับครับเพราะว่าใช่ครับ
ถูกจริต
ถูกใจ
ถูกเลย คือเห็นแล้วปิ๊งกันอะปิ๊งอะ
มอพี่แท่งมาก แต่กลัวจะปัญหาเยอะสิพอได้ไป
ยังไงล่ะ แสนเลยอะ
พี่หนุ่มนี่ลบเล้าขนาดนี้แล้วเซียนแท่งจัดไปครับอย่าให้เสียนะครับผมจัดเลยจัดเลยจัดเลย
ในตลาดนี่ตามหากันยังไงพี่นอกจาก
ในประเทศไทยเท่าที่เห็น
หลวงพ่อเหลือนี่เขาไปดูกันที่ไหน
จริงๆแล้วของพวกนี้มันจะเป็นของทำเฉพาะตลาดนอกสนามกลางไม่ค่อยมีมันจะตกทอด
เนาะ
ใช่
รอบๆ
ไม่ได้ปั๊มกันเป็นเยอะแยะแบบเป็นพันองค์พันเหรียญ
ไม่มีน้อย ครับ
ใช่
เนี่ยน้อยอ่ะ
เป็นของตกทอดปัจจุบันเนี่ยถ้าที่เราพบเห็นเนี่ย
ครับ
ประมาณ10 กว่าองค์เท่านั้นแหละ